ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงวิเคราะห์สรุปดุเดือดก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะกันอย่างดุเดือดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ 260 กันเนาะและถ้าหากใครกำลังมองหาตัวช่วยในการเลิกบุหรี่ ซึ่งสินค้าชนิดนี้ปลอดภัยต่อสุขภาพ และไม่มีกลิ่นติดตัวแน่นอน ซึ่งท่านสามารถเปลี่ยนสู่สิ่งที่ดีกว่าได้แล้ววันนี้ โดยคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิป หรือคลิกไปที่ siamks.com ก็เรียกได้ว่าไอตอนนี้เนี่ยก็เป็นอีกตอนหนึ่งนะที่มีความสำคัญเอามากๆเลยก็ว่าได้เพราะเป็นจุดพลิกผันครั้งสำคัญที่อาจจะพูดได้อย่างเต็มปากว่าเหตุการณ์ตรงจุดนี้ในครั้งนี้มีความสำคัญมากที่สุดของซาก้าสงครามสี่อาณาจักรแล้วล่ะครับความเดิมจากตอนที่แล้วหลังจากที่ asta ได้รับพลังที่แท้จริงมาจากปีศาจเบอร์1ก็ได้ทำการร่วมมือกับเด็กเส้นของอาจารย์อย่างยามิและก็ได้เข้าไปทำการปะทะร่างกายกับ dante ร่างนักกล้ามอย่างเมามันบ้าคลั่งดุเดือดเลือดพล่านเดือดชนิดที่เรียกได้ว่าลาวาเรียกพี่แมกมาเรียกพ่อแบบมันเดือดเกินอ่ะมีการผลัดกันลุกผลัดกันรับกันไปไปมามาคือโคตรอีลุงตุงนางและถึงแม้ว่า asta จะได้รับพลังที่แท้จริงของปีศาจเบอร์1มาแล้วก็ตามมันก็ยังมีข้อจำกัดตรงที่ว่าร่างกายของ asta สามารถทนพลังที่แท้จริงของปีศาจเบอร์1ได้เพียง50วินาทีเท่านั้นด้วยเหตุนี้ไม่ว่าจะต้องแร่เนื้อเถอกระดูก asta ก็มุ่งมั่นที่จะเอาชนะ dante ให้ได้ภายใน50วินาทีแต่ทว่า dante มันก็ไม่ยอมให้ตนเองนั้นโดนจัดการไปทั้งๆแบบนี้อย่างแน่นอน dante จึงได้ทำการเปิดโหมดการต่อสู้แบบ 1000 IQ แล้วก็ได้ทำการโดดาบทั้ง3เล่มของ asta ไปต่อหน้าต่อตาก็เลยทำให้สถานการณ์ตกอยู่ในสภาวะคับขันทางด้านยามิก็ได้เปิดโหมดการต่อสู้แบบ 10,000 IQ ขึ้นมาเช่นกันและยามิก็ได้ทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อก็คือการโยนดาบคาตานะของตนเองให้กับ asta เพื่อเอาไว้ให้ asta ใช้ฟาดกระบาลของ dante ซึ่งวิธีนี้ของยามิมันก็ได้ผลเพราะดาบคาตานะโดนเคลือบไปด้วยแอนตี้เวทมนต์ dante ก็เลยโดน asta ฟาดดาบคาตานะใส่เข้าไปแบบเต็มๆทำให้ dante หมดสภาพการต่อสู้ไปในที่สุดพอมาในตอนที่ 260 หลังจากที่สามารถเอาชนะ dante มาได้แล้ว asta นี่ก็เหมือนจะเกิดอาการเกร็งขึ้นมาในทันทีแบบมันทนไม่ไหวและร่างกายเนี่ยมันจะชักทรงตัวไม่อยู่ asta ก็กำลังจะล้มลงแต่ยามิก็เข้ามารับตัวของ asta เอาไว้ได้ทันยามิจึงได้พูดกับ asta ว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองมากเลยล่ะเจ้าหนูนายนี่มันบ้าบิ่นจริงๆเลย asta ก็ได้ตอบยามิไปว่า yes sir ทางด้านฟินลันกับ vanica ที่เห็น asta กับยามิสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่าง dante มาได้แล้วก็ได้วิ่งเข้ามาหา asta กับยามิด้วยความดีใจ vanica ก็เลยบอกกับทั้งสองคนนี้ไปว่าพวกคุณทั้งสองคนน่ะช่าง fantastic จริงๆเลยนะทางด้านของโกชหลังจากที่นอนอู้งานมาหลายต่อหลายตอนเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาสักทีนะครับแถมผลกระทบที่โดนดาบปัตตภีของ dante แทงเข้าไปก็หายไปจนหมดแสดงว่าความสามารถของท่าเวทมนต์ของเกรที่ได้ใช้กับโกชไปนั้นค่อนข้างแสดงผลดีเกินคาดมากเลยส่วนเกรที่ได้เห็นโกชลุกขึ้นมาก็เกิดอาการดีใจขึ้นมาเป็นอันมากเกรจึงได้พุ่งเข้าไปกอดโกชอย่างสุดแรงเกิดและก็ได้พูดกับโกชไปว่าขอบคุณพระเจ้า จากนั้นภาพก็ตัดไปที่ฟินแลนด์ซึ่งในขณะนั้นฟินแลนด์ก็ได้รับการส่งต่อการแบกสังขารของ asta มาจากยามิ ก็เรียกได้ว่า asta นี่ร่างกายถึงขีดจำกัดของจริง ขนาดจะเดินเองก็ยังทำไม่ได้ ต้องมีคนมาช่วยประคอง และฟินแลนด์ก็ได้หันไปถามยามิว่าคุณยามิยังมีอะไรอีกอย่างนั้นเหรอครับ ยามิที่กำลังเดินไปหาซากของ dante ก็ได้พูดว่า ถึงแม้ว่าไอ้ผู้ใหญ่หน้าแก่คนนี้จะโดนลุมสกรรมยำเท้าจนหมดสภาพการต่อสู้ไปแล้วก็ตาม เพื่อความไม่ประมาทพวกเราก็ควรมัดเขาเอาไว้ให้แน่นๆ เดี๋ยวมันอาจจะลุกขึ้นมาทำตัวหน้าแก่ใส่เอาอีก มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ เมื่อฟินแลนด์ได้ยินที่ยามิพูดมาแบบนี้ ฟินแลนด์ก็บอกว่าจริงด้วยสินะ คือไม่มีความประมาทให้เห็นจริงๆนะครับสำหรับยามิค่อนข้างรอบคอบมากเลยทีเดียว ผิดกับ character ภายนอกที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนมุมไหนดูยังไงยังไง ก็เป็นตาลุงไม่เอาไหนชัดๆ ยามินี่ให้อารมณ์แบบมองแค่ภายนอกอย่างเดียวไม่ได้จริงๆ พอยามิเดินมาถึงซากของ dante ยามิก็ได้หยิบ grimoire ของ dante ขึ้นมา และยามิก็ได้พูดกับซากของ dante ไปว่า ถึงผู้ใหญ่หน้าแก่อย่างแกจะมีเพียงคนเดียวก็ทำให้ฉันเจอกับปัญหาและยุ่งยากต่างๆ มากมาย ผู้ใหญ่หน้าแก่อย่างแกนี่ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ให้กับอะไรง่ายๆ เป็นคนโรคจิต เป็น stalker แล้วก็เป็นคนที่วิตถารได้ใจจริง ๆ ดีละ พวกเราสามารถจับตัวของระดับผู้นำของพวกร่างสถิตของปีศาจมาได้แล้ว ด้วยสิ่งนี้มันอาจจะทำให้เรื่องราวต่างๆ จบแบบ happy ending มันก็มีความเป็นไปได้ ก็เรียกได้ว่าสมกับเป็นยามิดีนะครับ ขนาด dante กลายเป็นซากไปแล้วนะ ก็ยังเดินเข้ามาเกรียนใส่ซากของ dante อีก ก็บอกได้เลยว่าโคตรฮานะจังหวะนี้ หลังจากที่ยามิยืนเกรียนซากของ dante ไปได้สักแป๊บหนึ่ง zenon มันก็โผล่มาจากเวทมิติอย่างกระทันหัน แถมในตอนที่โผล่ออกมาเนี่ยหน้าของ zenon แทบจะแนบกับหน้าของยามิอยู่แล้ว ให้อารมณ์แบบว่าหน้านี่ใกล้กันจัด ส่วนยามิก็สัมผัสได้ว่า zenon เข้ามาใกล้ไปชิดตัวของเขาแล้ว ยามิก็ได้หันไปมอง zenon และ zenon มันก็ได้บอกกับยามิว่า お前はもう死んでいる ยามิก็บอกว่านานี้จากนั้น zenon ก็ได้ใช้เวทกระดูกของเขาเสียบยามิจนยามิไม่สามารถขยับไปไหนได้ ทางด้านของพวกหน่วยกระทิงดำที่อยู่ตรงบริเวณนั้น ก็ได้หันไปมองทางที่ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาก็พบว่ายามิโดน zenon ใช้เวทกระดูกเสียบเข้าไปซะแล้ว ทุกคนก็เลยตะโกนออกมาตามสูตรว่า คุณยามิ ส่วนยามิที่โดน zenon ใช้เวทกระดูกเสียบเข้าไปแล้ว ยามิก็ได้คิดในใจคนเดียวว่า เวละฉันทำให้มันเกิดเรื่องยุ่งยากขึ้นมาซะแล้ว ฉันไม่สามารถขยับได้ปะโถเอ้ย ฟินแลนด์ก็ได้คิดในใจคนเดียวเช่นกัน โดยที่ฟินแลนด์นั้นน่ะ คิดว่าพ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อที่แสนจะดูดีมีชาติตระกูลคนนี้เขาคือใครกัน นั่นมันราชาแห่งกระสอบทรายผู้ไร้บทบาท หัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองวิลเลียมเวนเจอร์นี่นา งั้นแบบนี้มันก็หมายความว่าการที่จะสร้าง Tree of Qliphoth หรือว่าต้นไม้แห่งปีศาจขึ้นมา เพื่อได้เชื่อมต่อโลกนี้กับโลกดินแดนแห่งความตายของพวกปีศาจมันก็สามารถทำได้แล้วนะสิ เพราะพวกเขาได้สิ่งที่ต้องการไปครบทุกองค์ประกอบแล้ว ทั้ง Arcane State Mage ผู้ใช้เวทมนต์ความมืด และ Arcane State Mage ผู้ใช้เวทมนต์ต้นไม้โลก ก็บอกได้เลยว่าสถานการณ์ในตอนนี้นี่คือหยาบจัดสัมผัสได้ แบบเหลือแค่ zenon เอาองค์ประกอบต่างๆ กลับไปทำพิธีโลกทั้งสองแห่งก็จะสามารถเชื่อมต่อถึงกันได้แล้ว ผมดูทรงแล้วนี่มันน่าจะมาแนวเดียวกับซาก้าสงครามเอลนะ ที่ใช้เวลาในเนื้อเรื่องทำการต่อสู้แบบจริงๆจังๆแค่ไม่กี่วันก็จบสงคราม แต่จำนวนตอนของมังงะที่พวกเราได้อ่านกันไปก็ 200 ตอนบวกๆอะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าอาจารย์ทาบาตะยูกิจะจัดยาวแบบซาก้าสงครามเอลหรือเปล่า จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ zenon ซึ่งในขณะนั้น zenon ได้ใช้เวทกระดูกยกซากของ dante ขึ้นมาเพื่อที่จะได้พาตัวไปรักษาที่ปราสาทของอาณาจักรสเปซและ zenon ก็ได้บ่น dante ไปชุดหนึ่งว่าเวทมนต์มันเกิดการผกผันแปรปรวนขึ้นมาอย่างมากจนทำให้ผมเกิดความกังวลใจขึ้นมาผมก็เลยมาดูด้วยตาของตัวของผมเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นและสถานการณ์ต่างๆมันเป็นอย่างไรบ้างคุณได้อธิบายถึงเรื่องราวกับแผนการต่างๆออกมาทั้งหมดหลังจากนั้นคุณกลับมาแพ้แบบนี้เนี่ยนะใบหน้าแก่ๆของคุณมันช่างเป็นใบหน้าที่ดูสิ้นหวังดีนะครับก็เรียกได้ว่า dante นี่ค่อนข้างน่าสงสารเลยนะขนาดหมดสติไปแล้วก็ยังโดนคู่ต่อสู้เดินมาเกรียนแถมพวกเดียวกันก็ยังมาบ่นใส่อีกก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเศร้ามากๆเลยทีเดียวพอ zenon บ่น dante เสร็จอะไรเสร็จ zenon ก็ได้มองไปที่แขนขวาของ asta ที่ได้โดนปีศาจเบอร์1โดออกไปแล้วแล้วก็ดูเหมือนว่า zenon จะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับแขนขวาของ asta แบบเพ่งเลงจัดคือดูนี่รู้เลยครับว่า zenon กำลังมองแขนของ asta อยู่ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเสียดายมากที่ zenon มันเป็นคนไม่ค่อยพูดพวกเราก็เลยไม่ค่อยได้รู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมามากเท่าไหร่จากนั้น zenon ก็ได้ใช้เวทกระดูกพุ่งไปเสียบ asta เพื่อหวังจะจัดการ asta ให้จบๆกันไปแต่ทว่าฟินแลนด์นั้นไม่ยอมให้รุ่นน้องของตนเองต้องมาตายอย่างนี้อย่างแน่นอนฟินแลนด์จึงได้ใช้เวทมนต์มิติวาร์ปการโจมตีของ zenon ให้โจมตีไปในทิศทางอื่นทางด้าน zenon เมื่อเห็นว่าฟินแลนด์ใช้เวทมิติได้ zenon ก็ได้พูดว่าโอ้จอมเวทผู้ใช้เวทมิติอย่างนั้นเหรอพอโจมตีไปได้สักแป๊บหนึ่ง zenon ก็เหมือนจะคิดอะไรออกขึ้นมาเล็กน้อย zenon ก็เลยได้คิดในใจคนเดียวว่านั่นคือพลังของเขาอย่างนั้นเหรอมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ที่ฉันไปทิ่มพวกของผู้ใช้เวทลมคนนั้นเอาไว้ก่อนแล้วซึ่งคำพูดตรงจุดนี้ของ zenon ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคือทั้งประโยคพูดได้น่าสนใจมากเช่นตอนที่ zenon พูดว่านั่นคือพลังของเขาอย่างนั้นเหรออันนี้ผมว่ามันน่าจะหมายถึงพลังของ asta กับปีศาจเบอร์1นะครับอารมณ์แบบว่า zenon มันน่าจะรู้อะไรจริงๆนั่นแหละครับและก็น่าจะรู้ด้วยว่าปีศาจเบอร์1ของ asta มันเป็นใครกันแน่เพราะอย่างในตอนนี้ก็ดูแล้วมีประมาณ2รอบเลยนะที่ zenon มันดูอึกอึกอักอักเหมือนจะรู้แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรแถมดูทรงแล้วนี่ zenon น่าจะหวั่นเกรงพลังของ asta กับปีศาจเบอร์1อยู่พอสมควรเลยถึงได้คิดที่จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมส่วนไอ้คำพูดที่ประมาณว่าดีแล้วที่ไปทิ่มพวกของ yuno มาซะก่อนอันนี้ผมคิดว่าความหมายของคำพูดนี้มันน่าจะเป็นไปได้2ความหมายด้วยกัน 1. zenon คงคิดว่าถ้าเกิดตนเองนั้นได้มาปะทะร่างกายกับ asta ตอนที่ asta ยังสังขารดีๆอยู่ตนเองอาจจะแพ้ก็ได้ 2. zenon คงจะคิดว่าการที่ตนเองนั้นฆ่า yuno ไปก่อนแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าการที่ asta กับ yuno มาร่วมมือกันต่อสู้หรือในคำพูดนั้นของ zenon อาจจะหมายถึง2ความหมายนี้เลยมันก็มีความเป็นไปได้และถึงแม้ zenon มันจะคิดได้แบบนี้แต่ก็ดูเหมือนว่าเวลามันจะไม่ค่อยอำนวยให้เท่าไหร่ zenon จึงได้ใช้เวทมิติเพื่อพายามิเวนเจิน dante กลับไปที่ปราสาทของอาณาจักรสเปซซึ่งก่อนที่ zenon จะไปนั้น zenon ได้พูดออกมาแบบเนียนๆถึงสาเหตุที่จะพยายามฆ่า asta โดยที่ zenon นั้นน่ะพูดกับพวกหน่วยกระทิงดำว่าฉันก็แค่อยากจะจัดการพวกนายให้ได้สักคนหนึ่งมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีเช่นกันแต่มาถึงเวลาแล้วก็เรียกได้ว่านอกจาก zenon จะเป็นคนที่หน้าเนียนแล้วคำพูดคำจาของเขาเนี่ยก็ยังเนียนไม่แพ้กันก็เรียกได้ว่าอะไรกันครับเนี่ยคนคนนี้จะมาดูดีแบบนี้หมดไม่ได้นะมันจะเกินหน้าเกินตาของ asta เกินไป ทางด้านของพวกหน่วยกระทิงดำเมื่อเห็นว่า zenon กำลังจะกลับทุกคนก็ไม่อยากเสียยามิไปดังนั้นทุกคนจึงพยายามขัดขวาง zenon ก็อย่างสุดแรงเกิดซึ่งโกสก็ได้พูดกับ zenon ไปว่าแกจะไปที่ไหนไม่ได้แล้วก็ได้โจมตีใส่ zenon ด้วยเวทกระจกไป1ชุด zenon ก็สามารถป้องกันการโจมตีของโกสได้แบบ easy มวกๆด้วยการใช้เวทกระดูกมาปัดแสงที่สะท้อนจากกระจกส่วน vanica ก็ได้ตะโกนบอกกับทุกคนว่าพวกเราจะปล่อยให้เขาไปแบบนี้ไม่ได้นะเพราะมันอาจจะหมายถึงจุดจบของโลกนี้ซึ่งในจังหวะนั้นเมื่อผลของเวทมนต์แรงโน้มถ่วงของ dante หายไปแล้วเฮนรี่ก็สามารถกลับมาเข้าสู่การต่อสู้ได้อีกครั้งและเฮนรี่ก็ได้ประกอบร่างของฐานทัพกลายเป็นบับเบิลบีจากนั้นก็ได้ยิง missile ออกไปทิ่มใส่ zenon ให้ไส้ไหลแต่ในช่วงที่ missile กำลังลอยเข้าไปใส่ zenon zenon ก็จะใช้เวทกระดูกทิ่มใส่ missile ของเฮนรี่ไปซะก่อนแล้วทำให้การโจมตีของเฮนรี่นั้นไร้ผลอารมณ์ของในฉากนี้นี่น่าจะประมาณว่าอยากจะทิ่มแต่ดันนิ่มซะเหลือเกินทางด้าน asta พระเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้อยู่เฉยเหมือนกันนะครับได้เพ่งสมาธิเข้าไปหาปีศาจเบอร์หนึ่งอีกรอบแล้วก็ได้พูดกับปีศาจเบอร์หนึ่งไปว่าขอร้องละไอ้ปีศาจปากแซบนายจะเอาชิ้นส่วนของร่างกายของฉันไปมากกว่าเดิมก็ได้แต่นายต้องมอบพลังที่แสนจะเทพของนายมาให้กับฉันอีกครั้งหนึ่งเมื่อปีศาจเบอร์หนึ่งได้เห็นสารรูปที่น่าเวทนาของ asta ปีศาจเบอร์หนึ่งก็ได้บอกกับ asta ไปว่ามันเป็นแบบนั้นไปไม่ได้หรอกในตอนแรกที่ทำสัญญากันร่างกายของเจ้ามันก็ไม่สามารถขยับไปไหนต่อได้อีกแล้วและนี่ก็สามารถใช้เป็นสิ่งที่เอาไว้ยืนยันได้อย่างดีถึงแม้ว่าข้าจะเทพมากโหดมากเก่งมากข้าก็ไม่สามารถทำสัญญาได้ตราบใดที่ร่างกายของเจ้ามันยังมีสภาพเป็นแบบนี้มันคือความผิดพลาดของเจ้าที่เจ้ากากและอ่อนแอเกินไป Spell the word ตามนัชชานะคะ N O B อ่านว่า noob ที่แปลว่าอ่อนเจ้าเข้าใจไหมอ่อนคุงก็เรียกได้ว่าสุดจะทนคนอย่าง asta นะครับสำหรับปีศาจเบอร์หนึ่งขนาดเป็นปีศาจเบอร์หนึ่งนะก็ยังไม่สามารถรองรับความกากของ asta ได้ไอ้ผมละเพจริงๆจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ vanica กับฟินลันซึ่งในขณะนั้นพวกเขาทั้งคู่ได้อาศัยสถานการณ์ความวุ่นวายที่พวกพ้องสร้างเอาไว้ให้วางแผนประกอบคำรับสารภาพโดยที่ vanica นั้นได้ใช้เวทมนต์ด้ายสีแดงแห่งโชคชะตาของ vanica หรือว่าอัญเชิญเทพแมวออกมานั่นเองส่วนฟินลันก็ได้ใช้เวทมิติเพื่อให้ vanica ใช้เทพแมวเอาไปแตะตัวของยามิเพื่อเปลี่ยนชะตากรรมของยามิแต่ทว่า zenon ก็ได้ใช้พื้นฐานของการใช้เวทมนต์มิติขัดขวาง combo ของฟินลันกับ vanica คือ zenon ได้ใช้เวทมนต์มิติของตนเองไล่ไปชนกับเวทมิติของฟินลันจนทำให้เวทมิติของฟินลันไร้ผลเมื่อเวทมิติของฟินลันไร้ผลเทพแมวของ vanica ก็ไม่สามารถเข้าไปแตะตัวของยามิเพื่อเปลี่ยนชะตากรรมได้เลยกลายเป็นว่าความสามารถของเทพแมวที่ไร้เทียมทานจึงไม่ได้ใช้อารมณ์แบบ damage มีเป็นล้านแต่ไม่ได้ฟันก็เท่านั้นเพราะไม่มีใครสามารถช่วยยามิได้ zenon ก็ได้พายามิ warp ผ่านเวทมิติไปซึ่งในขณะนั้นยามิได้หันมามองพวกหน่วยกระทิงดำที่พยายามช่วยตนเองกันอย่างสุดความสามารถสีหน้าของยามิที่ได้มองมานั้นบ่งบอกได้เลยว่ามั่นใจมากว่าพวกหน่วยกระทิงดำทุกคนจะต้องสามารถช่วยตนเองกลับไปได้อย่างแน่นอนหรือในอีกความหมายหนึ่งก็คือต่อไปเป็นตาของพวกนายแล้วแหม่ก็เรียกได้ว่า My Hero Academia เนี่ยลอยขึ้นมาแวบหนึ่งเลยทีเดียวทางด้านของ asta ที่ไม่สามารถทำห่านอะไรได้เลยก็ได้ตะโกนออกไปตามสูตรว่าหัวหน้ายามิ ก็เรียกได้ว่าเหมือนในทีแรกจะจบแบบ happy ending นะ แต่พอ zenon โผล่ออกมากลายเป็น bad end เฉยเลย ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสงสารมากนะ ทั้งหน่วยกระทิงดำเลย คงจะรู้แล้วละว่าเมื่อมาอยู่ต่อหน้าผู้มีพลังมหาศาลกว่ามาก ก็จะไม่สามารถปกป้องพวกพ้องของตนเองเอาไว้ได้ ให้กล่าวโดยสรุปของในตอนนี้เลยก็คือ zenon ได้ปรากฏตัวออกมาแบบกระทันหัน และก็ได้ทำการโชว์เทพ ด้วยการจับตัวยามิที่เป็น Arcane State Mage กลับไป แถมยังสามารถต่อต้านสมาชิกในหน่วยกระทิงดำได้แบบ easy มวกๆอีกด้วย ก็เรียกได้ว่าครบเครื่องนะสำหรับ zenon นี่ก็ถือได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวตัวละ 8 บาทมากเลยก็ว่าได้ พอรู้ว่าตนเองนั้นน่ะควรจะถอยตอนไหน เป้าหมายคืออะไร อารมณ์แบบรู้จากหน้าที่ของตนเองอะครับ ไม่มีการติดเล่นอะไรทั้งนั้นฆ่าได้ก็ต้องฆ่า หมดเวลาก็ถอย ประมาณว่าทำหน้าที่การเป็นตัวร้ายได้ perfect มาก ส่วนสมาชิกในหน่วยกระทิงดำก็คงจะต้องไปช่วยหัวหน้าหน่วยของพวกเขากลับมาให้ได้ แต่จะทำยังไงนี่สิ เวลามันก็มีอยู่อย่างจำกัด แถมฝีมือของแต่ละคนในตอนนี้ดูยังไงยังไง ก็ยังไม่สามารถต่อสู้กับพวกผู้นำของพวก Dark Triad ได้ ถึงจะบอกว่าใช้พลังแห่งมิตรภาพก็ตาม ก็น่าจะยังสู้แบบหืดขึ้นคอกันอยู่ดี ก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรต่อไป เพราะเวลามันเหลือน้อยลงทุกทีทุกทีแล้ว และผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีการแปลผิดพลาดไปตรงไหนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมก็ไม่ได้เป็น pro player ด้านภาษาอังกฤษไง มันก็เลยอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างอะไรบ้าง แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับ เวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ย มันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลย นอกจากนี้เผื่อช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหากันเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กระจายกระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย